ครับ รอบ 8 คนของมวยรอบคุณหลุนไฟท์ปี 2016-17 นะครับ ใครแพ้ตกรอบนะครับ ปีนี้เราเตรียมตัวมาดีขึ้นนะครับ เพราะว่าผมคุ้นชินกติกามากขึ้นนะครับ แล้วก็ชกกันที่จีนเหมือนเดิมนะครับ ในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่น 70 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็วันนี้เราเตรียมตัวมาดีมากครับ เราแก้เกมในการชกกับสิทธิชัยมานะครับ มันจะสังเกตนะครับว่าร่างกายผมดูแบบแข็งแรงขึ้นนะครับ ดูแบบมีกล้ามเนื้อมีอะไรดูดีกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราเตรียมตัวแก้เกมมาแล้วนะครับ ซ้อมหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ณขณะนั้นนะครับสิทธิชัยก็ยังอยู่อันดับหนึ่งของโลกนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเขาก็เป็นแชมป์มานะครับ เขาอยู่อันดับหนึ่งของโลกมาหลายปีมากครับ อันนี้กติกาเดิมนะครับ จะเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งในรายการเดิมนะครับ กุนหลุนไฟท์ที่ประเทศจีนนะครับ
是强中更强的。
มาครับ
这个重头戏现在开始了，
นี่ครับเตะขวาไปก่อนเลยครับเปิดเกมก่อนครับ
到底谁能
เพราะไฟท์ก่อนนน
在他们泰国本土这次扬眉吐气啊？
โดนไล่อัดอยู่คนเดียวเลยครับ นี่ครับซ้ายมาขวาคืนไปครับ
因为这次比赛在泰国也有直播，两个人在泰国
对，
เกี่ยวขาได้นะครับ
的很多粉丝也很关注。
ล้มลงไปนะครับ
两个人年龄相仿，同样是90后的这种拳手啊。
นี่ครับ เราสังเกตว่าผมจะยืนการ์ดมวยแน่นขึ้นนะครับป้องกันตัว
也是泰国自己的这个未来。
对，
แน่นขึ้นนะครับ
这场比赛不只是说谁胜了谁将会晋级我们的
การออกหมัดจะแคบลง การแก้เกมก็คือพอสิทธิชัยยับมาผมถีบยันไว้เลยนะครับ
决赛之战的四强。其实有我们很多的，
นี่ครับนี่ครับพอพูดมาก็จะถีบยันไว้ก่อนครับ
包括苏邦能否
อันนี้คือเราแก้เกมไฟแรกจะไม่เห็นการถีบของผมเลยนะครับ
复仇成功，西山能否证明自己的实力？
มาดูกันต่อครับ นี่ครับพอเห็นไหมเขาแยบมาเราจะถีบยันไว้เลยครับ
哇！
นี่ครับ เราเกี่ยวขาและเตะคืน นี่ครับ เราออกอาวุธเร็วกว่าครับ
从现在看，两个人准备的都非常的充分呐。
เราเข้าเป้าเขาไม่เข้านะครับ
这个
พอเขาแยบมาแล้วเราถีบยันเนี่ยครับเขาจะไม่กล้าออกหมัดหลังนะครับเขา
赛前，这个苏邦说这个泰拳不容失误的，
对，
看看这一次他们谁失误在先。
ก็ไม่กล้าแยบแล้วเนี่ย พอเขาต่อยไม่ถึงครับเราจะรู้จังหวะเขาต่อยเพราะเราศึกษาเกมเขามาแล้วนะครับ
这个非常的难说，因为我们知道在的拳迷，包括
นี่ครับพอเตะขามาเตะขาคืน
在我们的讨论群里面，很多人在讨论这场比赛，
นี่ครับ เราออกหมัดขวาจิ้มไปบ้างครับ
反正是我觉得是一半一半，
ไฟก่อนนี้ไม่มีหมัดเลย
看谁能更掌握机会吧。
因为上一次在昆仑决的比赛我解说的，从我个人感受来说，从实力来说是非常接近。
นี่ครับ เราไม่หนีแล้วครับเดินสู้กับเขานี่เตะขานอก
对，
那风格也很相近，
นี่ครับ
对，
ฮุกเข้าไปครับ
两个人也是互相的非常的了解，
也非常熟悉，对。
对。
ไฟนี้เกมจะสนุกขึ้นนะครับเพราะเราสู้
所以就看两个泰国人，就是从小习练这种泰式的打法
นี่ครับ โอ้โหโดน ขวาไปเดินขวานี่ครับ จิ้มหมัดขวาเข้าไป
的顶尖选手，怎么样在昆仑决的擂台上打出我们的搏击的味道？
对。
โอ้โห โดนหมัด2หมัด โอ้โห เต็มครับ นี่วืดอีกแล้วนะครับ
啊，
แต่ว่ากลับตัวทันเพราะเคยโดนมาแล้ว
差一点点啊，跟去年的 KO 苏邦那个动作有点像啊。
有点像，而且他躲过了一个高边腿以后的一个反击，
ผลักออกไปก่อน
拳法的反击，几乎把世界上70 公斤的所有的高手都打了一遍。
นี่
对，证明自己实力的。
นี่นะครับ เกี่ยวขาได้ สังเกตว่าลูกนี้ใช้ได้ในรายการขุนหลุนไฟท์นะครับ นี่ครับสติขานี่หลบได้นะครับ
啊，飞膝。
เข่าลอย
所以两个人要一定要抗拒自己这个习惯性的这种搂抱，泰拳的搂抱。
ขวาไปครับ เรียบร้อยโดนคืนครับวืดอีกแล้ว ผมวืดบ่อยมากนะครับแข้งขวา
这个是他们也要对规则的熟悉。
啊，对，
对，
其实两个人对规则都非常熟悉了。
对，他们是泰拳手里接触自由搏击最多的人。
นี่ขวา มวยซ้ายมวยขวาจะเป็นเกมที่ต้องแบบชิงกันนะครับเพราะว่ามันหันเข้าหากัน
因为纯泰式的比赛的话，搂抱球可以继续打，他们会用膝进行攻击。
มันอันตรายมากครับ เพราะว่า
都在近身的时候可以
都膝都在斗进攻。
นี่ครับหมดยก เพราะว่ามวยซ้ายมวยขวานะครับถ้าเราออก
所以两个泰国人很容易把比赛，
ซ้ายเนี่ยเราจะโดนจิ้ม
如果不经意的情况下，慢慢会打成泰国功夫呀。
หมัดขวาตรงเราอาจจะหลับได้กลางอากาศนะครับ
所以我们场上的裁判
นี่นะครับ เกมยกแรกดูออกมาสูสีนะครับ
肯定也会组织。不过我们
ออกมาสูสีอาจจะให้เสมอกันไป
通过第一局比赛看的还好，没有过多的这样。
นี่ครับพี่บัว
好，我们看到波球
ชกด้วยนะครับ วันนั้นไป
很紧张啊，看他的面部表情非常的紧张。
แก้เกมให้ที่มุมนะครับ ก็
因为他关心他的弟子的比赛。
จะมาแบบคอยแก้เกมให้ที่มุมอยู่นะครับ
对，因为我们知道波球一会儿也要来参加我们今天的比赛，也会
ไฟนั้น มาดูภาพช้ากันครับ
对。
争夺一条
นี่ครับเขายังต่อยหมัดแม่นอยู่นะครับ
世界的泰拳金腰带。但是我们看到苏王来比赛，他也是，
นี่ครับสังเกต
自己不休息，来到场边来做指导。
โดนหมัดอีกแล้วครับ นี่เรามีแบบออกแข้งได้เร็วกว่าเขานะครับ เราเข้าเป้าเขาไม่เข้านะครับ ในระหว่างพักยกนะครับ ก็พี่บัวก็จะมาแก้เกมให้นะครับ ว่าต้องชกยังไงต่อไปในยกที่2 เพราะยกแรกเราดูไม่
消息，请大家下载昆仑决APP，
ได้เปรียบเขานะครับอาจจะออกมาเสมอกันอะไรเงี้ยครับเพราะดูสูสีสูสีในยกแรก
在里面关注我们的赛事动态，然后还有我们的活动，赢取更多的奖励。
มาครับ มาดูยกที่2กันต่อเลยครับ ไฟนี้คือแพ้ตกรอบนะครับ
所以我们也希望这个中国的这个
นี่ครับออกขวาไปก่อนครับ
70公斤的这个运动员快
เดินเปิดเกมออกขวาแล้วครับ พี่บัวสั่งบอกว่าเดินเปิดเกมขวาไป3ลูกแล้วครับ
对，在这种关注度这么高的比赛上，能尽快的出现中国选手的身影。
นี่ครับ เราจะเปิดเกมแล้วนะครับ นี่เตะนอก
那我觉得很
นี่ครับขวาหมัดขวาคืนไป
对。
หมัดขวาคืนไปครับ เราเริ่มต่อยแม่นขึ้นนะครับ ช่วงนั้น ผมได้อาจารย์พเนียงมาสอนหมัดให้นะครับนี่เข่า
像这样的拳法互拼的这种，在
เราเดินเราขยับเปิดเกมเดินเกมแล้วนะครับ
两个泰国人之间还是很少见到的。我估计也只有在昆仑决的擂台上，两个泰国人才能把拳法
นี่ครับพี่บัวแก้เกมมาครับ แทงขวาไปครับ
的这么多。
对，然后展现一下
แทงขวาไปนะครับ
对，
这个自由搏击的一些自己的一些精彩。
对。
นี่ครับจริงต่อยขวาเตะก้านคอไปครับ บังได้นะครับ นี่ขวาครับ
所以我觉得能让两个练
ขยันออกอาวุธแข้งขวาแทงเข่าขวาอีกแล้วนะครับ
泰拳泰拳高手在昆仑
นี่ครับ
决的擂台上打出这种东西来，
ก่อไว้ป้องกันตัวแล้วครับเพราะว่าอันเนี้ยถ้ากรรมการไม่ปล่อยแยกเนี่ยเราสามารถผลักและต่อยได้นะครับ
也是昆仑决对这个整个搏击界做出了一个贡献。
对。
เตะขวาคืนครับ เขาเตะล่างเราเตะบนแทงสวนนะครับ
两个人动作非常的重。
เพราะว่าเขาต่อยหมัดเราแทงเข่าสวนเลยครับ ทีบ นี่
我们也听到场下两个人的团队也很激动啊。
เราป้องกันหมัดดีขึ้นต่อยหมัดดีขึ้นนะครับ จากไฟแรกนะครับ
他们泰国选手是真的要
นี่ครับต่อยคืนนี่เขาเมานะครับ
拼实力的。
对。
น้ำหนักหมัดนี่โดนเข่านี่เคาะ นี่ครับ โอ้โหโดนหมัดเราอีกแล้วนะครับ
苏国芳这也拳法不错。
ยกนี้เขาเมามีอาการชัดเจนนะครับนี่
这两拳后手都有比较明显的效果。
ครับนี่โดนหมัดเราครับประคัด 2-3 หมัดนะครับ
对，苏芳明显用拳在场作为他自己的主要的拳法。
ศรีชัยมีอาการนะครับแล้วเขาพยายามทรงตัวอยู่นะครับ
对，我们从我们前面的小片里，提到苏芳就说能展现自己的拳法。
ศรีชัยมีอาการเมานะครับยกนี้เห็นได้ชัดนะครับ
对看他直接就在擂台上应用了。
对，确实有效。
เราก็เดินจี้จี้เข้าไปนี่โดนหมัดเราอีกแล้วนะครับ
好，漂亮。
好，我倒是看到这个
ต่อยเราต่อยแม่นกว่าแล้วนะครับน้ำหนักหมัดเราเยอะหนักกว่าด้วยครับ
展现的一个
真的是让两个
เขามีอาการเวลาโดนหมัดนะครับ
泰国人啊，从小练泰拳的泰国人在昆仑的擂台上打到这种程度，确实非常的罕见啊。
โดนเตือนนะครับกอดเยอะครับ เตือนทั้งคู่นะครับ ไม่ได้โดนคนเดียวนะครับเตือนทั้งคู่นะครับกอดเยอะเกินนะครับนี่กติกาคิกบ็อกซิ่งเขาจะห้ามกอดนะครับเขาจะเตือนทันทีเลย
这个昆仑军的比赛实际上是比较限制搂抱的，然后除非你搂抱的时候有袭攻的动作，
对，对。
如果没有动作的话，就要尽量的在不能搂抱。
นี่แทงเขานี่ขวาไปอีกแล้วครับหมัดขวาเราแม่นกว่าเยอะนะครับ เราเริ่ม ออกวิธีโอ้ยโดนบ้างครับนี่เตะขาเตะก้านคอคือเตะก้านคอไป2
啊，漂亮！
เม็ดครับ
啊，这种腿法的反击也这么有效，这么快啊！
นี่ครับ ยกนี้เราทำเห็นได้ชัดนะครับสิทธิชัยมีอาการหลายๆลูกนะครับ
第一局看依然是实力非常接近。
นี่ครับ
哦，我觉得今天看的虽然是第二局，
หักล้มไปอีกนะครับลูกนี้ได้นะครับแต่ว่าไม่ได้คะแนนแต่ว่ามันจะทำให้คู่ชก
去年是去年的比赛的一个延续，
หมดแรงได้นะครับ
对。
去年没有看过瘾，今年我们延续上。
ในกติกาคิกบ็อกซิ่งการหักล้มไม่ได้คะแนนนะครับนี่โดนเข่าเราอีกเม็ดหนึ่ง ต่อยกันออกอาวุธกันตลอดเวลานะครับนี่โดนก้านคออีกแล้วนะครับลูกนี้อันตรายมากครับต้องระวังนะครับ
差一点点啊。
ลูกนี้ซ้อมมาตลอดหลายๆปีแล้วนะครับ
从这个两局看的话，其实袭攻火力没有打出来。
เริ่มปลายยกแล้วนะครับเริ่มแผ่วๆกันไปทั้งคู่นะครับนี่ลูกนี้
两个人也是都是比较接近，没有像去年那场比赛一样，就是
ใช้ได้นะครับแต่ไม่ได้คะแนนนะครับแต่ว่าได้เท่ครับ
快的分出一个
เอาเท่นี่โดนคืนครับแต่ว่าพลิกตัวทันหมดยก 2 นะครับ
高低上下来。啊，两个人同时在同时举手，
ยกนี้เราดูดีกว่าเยอะนะครับเราดูชนะเห็นชัดนะครับต่อยหมัดเข้ากว่าต่อยเขามีอาการเมาไปเมามานะครับเราได้เปรียบเยอะในยกนี้นะครับ
这不是决胜局啊！这个也是对自己信心的一个证明表示。我这局打得很好，打得很棒。
จากยกที่แล้วนะครับ ดูเรา
啊，我们看到波球一直在
ได้แบบนำห่างนะครับยกนี้
角落里
นี่มาดูพี่บัวให้ มา train ต่อนะครับมาแก้เกมให้ที่มุมต่อนะครับมาบอกว่าแบบดีแล้วทำดีแล้วแก้เกมถูกต้องอะไรเงี้ยครับ
在做指导。
นี่มาดูภาพช้าครับ ต่อยหมัดเข้าเป้านี่ครับลูกนี้โดนเต็มเต็มคางนะครับ ภาพช้า เราโดนก่อนนะครับ
双方没有防守的对拳，你看到吗？
นี่เราต่อยโดนนี่โดนก้านคออีกเม็ดหนึ่งนะครับแต่โดนไม่เต็ม
你看双方直接出拳，没有防守。
นี่ครับพี่บัวติว
<laughs>
真的是
เข้มอยู่ข้างมุมนะครับ
看到两个泰国人
เขาซ้อมให้มาตั้งแต่แรกเลยนะครับแก้เกมให้
组合这么纯粹的组合的拳法，确实是
มาตลอดเลย
少见。
มายกสุดท้ายนะครับจะเป็นยกตัดสินนะครับ
所以说现在泰国，对于泰拳文化也是在发生着一个天翻地覆的一个变化。
ตื่นเต้นครับยังขนาดนั่งดูยังตื่นเต้นเลยครับ
就是某种意义上，就综合格斗本身，就是包括自由搏击这种新的这种世界比赛规则的这种诞生，会使各个武术文化相互融合，并且也有相互改变。
นี่ครับมุกนี้เราออกหมัดขวาไปโดนอีกแล้วนะครับเราหมุนออกนะครับ พอเขาจะเตะซ้ายเราหมุนออกข้างไปนะครับเป็นการแก้เกมนะครับนี่โดนขวาไป
这也是对各种文化提升的一个过程。
对。
我们看看最后的决胜局。
นี่โดนเข่าโดนหมัดไปนะครับ นี่ทีบ
苏博邦这次肯定是一直在想着自己千万不能再出
นี่ครับ บวกกันนะครับนี่ขวา
像去年一样的漏洞了。
วืดอีกแล้วนะครับ แต่ว่าพอเราวืดเราจะมียันไว้ตลอดนะครับ นี่หักล้มลงไปครับ สิทธิชัยดูแผ่วลงไปนะครับจากยกที่แล้ว
我觉得西西猜应该要加快自己的节奏了。
เราก็ นี่ครับเข่า ยกนี้เราจะไม่ได้ออกไปบู๊เหมือนยกที่2แล้วนะครับ เพราะยกที่2เราได้เยอะครับ แต่ว่าเราก็ยังขยับขู่นี่ครับออกขวาไปครับ เรายังคุมเกมอยู่นะครับยกนี้ถีบ
知道苏博邦的这种高扫啊，动作非常的快。
นี่จิ้มขวาโดนไปอีกแล้วครับ นี่ถีบยันไว้อีก มาครับ นี่โดนเข่าหักล้มลงไปครับ
这是一个摔法。
พอเขาล้มเยอะๆเขาจะหมดแรงนะครับ เพราะว่าการล้มมันจะทำให้เรา นี่โดนเข่าเราไปอีก2เม็ดนะครับ
苏博邦从上一次踢桌球，
สังเกตว่าเข่าผมจะออกแบบเข้าเป้ามากนะครับ
负分开以后啊，现在信心已经大增。
หลุดเตะ นี่ครับฟรีคิกไป
这场比赛我们能明显的感觉出来，他并没有把去年的这种阴影带在这场比赛里边来啊，
นี่นะครับ
完全没有，
完全没有。
对，表达了很好的自信，
สามารถถ้ามองดีๆนะครับในการที่กรรมการไม่เข้ามาแยกนะครับ
对抗性也很强。
เราสามารถดันแล้วก็ต่อยหมัดได้นะครับ
非常的自信。
ซึ่งถ้าเราล่วงนี่คือไม่ผิดกติกานะครับ
啊，又是一个摔法。
นี่โดนเกี่ยวขาล่วงไปอีกแล้ว ในคุณหลุนไฟไม่ผิดกติกานะครับ แต่ถ้าเป็นวันแชมเปี้ยนชิพตอนนี้คือไม่ได้นะครับ
也这场比赛苏方发挥的更好的感觉。
จะโดนเตือนนี่โดนเข่าเราไปอีก
对，西西赛应该要
ยกนี้ต่างคนก็ต่างเริ่มเหนื่อยแล้วนะครับเพราะว่าต่อยกันมาดุเดือดมากตั้งแต่ยกแรกยกที่
感觉开始要必须要开火了。
我觉得这个苏邦的表现似乎更出色一些，也更主动一些。
2นะครับ
对，
นี่
本来我之前在比赛之前还担心会不会他会给一些自己压力，把去年的这种
ตีเข่าไปครับล็อกแล้วตีไปนะครับ ถ้ากรรมการไม่แยกเราก็ตีได้นะครับ
带进来。
对。
นี่กรรมการมาแยกเขาจะให้ตีแบบครั้งสองครั้งนะครับ ตีเข่าไปอีก นี่ครับ นี่ครับป้องกันตัวนะครับ เริ่มหมดกันทั้งคู่แล้วครับ
好，最后的
ออกอาวุธกันตลอด
40秒钟。
เราคุมเกมแล้วนะครับ ยกนี้เราได้เปรียบเยอะตั้งแต่ยกที่2นี่เราเตะขาล่วงไปอีกแล้วนะครับ
这个比较长士气，
เขาก็จะเริ่มไม่กล้าออกอาวุธพอเขาออกอาวุธมาเขา
这整个是中国散手的精髓。
对，尤其是第三局已经连续了3、4次了。
โดนเตะล่วงตลอด
对，三次。那在这个一般泰拳的时候很少有这个动作的，对，说明他也吸收了中国的散打的文化。
โยกโยกครับคุมเกมแล้วนะครับยกนี้ เราดูได้เปรียบเยอะ
<laughs>
大家互相融合嘛。
互相融合，互相学习一些。
有时候文化跟文化的这种碰撞啊，会产生
นี่จิ้มเตะขวาไปอีกลูกนึงครับปลายยกแล้วครับ
很多意想不到的东西。
ยกนี้
书包刚刚三个接着最明显是接受了中国的武术文化。
ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าผมทำได้ดีกว่านะครับ แล้วก็รูปเกมผมดีกว่าเยอะครับ ภายใน3 ยกนี้ถีบยันไว้ถีบยันไว้
最后的几秒钟，
เขาเตะเขาโดนอีกแล้วครับ
好，差点歪一点，
นี่โดนไม่ล้มก็เตะซ้ายตามไปครับแล้วก็หมดยกนะครับ
还好最后一个西塞撑住了，没有倒地。
差一点。
นี่ครับ
哦，
เป็นไฟท์ที่สนุกมากครับ
这个左摔我还是回到老话题，交给裁判，
ต่อยกัน ออกอาวุธกันตลอดแทบตลอดเวลา แต่ว่าจบยกมาผมมั่นใจมากนะครับว่าผมจะชนะในไฟท์นี้
专业的事情交给专业的人去办吧。
เพราะว่าเราทำได้ดี ผมมั่นใจว่า
我们只是负责来欣赏精彩的比赛。
ผมทำได้ดีกว่าเยอะนะครับแล้วก็หมดยกมาค่อนข้างมั่นใจว่าจะชนะในไฟท์นี้นะครับ นี่มาดูภาพช้าครับ นี่โดนหมัดขวาเราไปเต็มๆนะครับ นี่เขาแย็บมาเราแทงสวน ตู้หมัดเขาโดนแต่ว่าเราก็โดนนะครับเขาก็โดนนี่ลูกนี้เต็มๆนะครับ จิ้มเราก็โดนนี่ครับเขาแย็บแต่ว่าเราต่อยขวานะครับน้ำหนักก็จะต่างกัน นี่ครับตื่นเต้นนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ค่อนข้างมั่นใจครับว่าชนะครับ
30。
ถ้าดูร่างกายผมจะบึกบึนขึ้นนะครับจากไฟท์ที่แล้วนะครับ
3 号裁判伊朗萨桑，29
นี่ครับกรรมการก็บีบหัว
比30。
ใจครับกว่าจะประกาศนี่คือปล่อยให้ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวครับ
Judge number 3 Iran 29-30。4 号裁判来自美国的
นี่
Tom Waits。
ฟังภาษาจีนเหมือนจะฟังภาษาจีนรู้เรื่องนะครับแต่ไม่รู้รู้เรื่องหรือเปล่าดีใจไว้ก่อน
Judge number 4 USA Tom Waits 27比30，27-30。5号裁判来自日本的吉萨。
27-13 นะครับ
Judge number 5 Japan
27-30 นะครับ
28比30，28-30。And your winner by
28-30 นะครับ
比赛结果，
นี่ครับชูมือแล้วนะครับมั่นใจเพราะฟังคะแนนนะครับ
蓝方胜 by the blue corner。
นี่นะครับชนะคะแนนไปในไฟท์ที่2นะครับ นี่นะครับแก้มือสำเร็จนะครับหลังจากที่โดนน็อกไปในไฟท์แรกนะครับยังมีไฟท์หนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันไฟท์ที่3ระหว่างผมกับสิทธิชัยนะครับเพราะว่าเราชกกันมา3ครั้งนะครับยังไง
哎，世界赛Always
จริงๆเราเป็นเพื่อนกันนะครับแต่ว่า
Super
ด้วยกีฬานะครับเราก็ต้องแข่งกันเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ไฟต์ต่อไปนะครับเราจะไปชกกันในวันแชมเปี้ยนชิพนะครับในไฟต์เปิดตัวของทั้งคู่นะครับ